สวัสดีครับ
เกาะลอย
วันนี้งาน
เกาะลอย
วันเด็กแห่งชาตินะครับ งานฉลองวันเด็กแห่งชาติ 2567 ที่นี่อยู่หน้าบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมให้ท่านดูบรรยากาศนะครับ
ไม่ใช่
ดู ประชาชนมากันเยอะแยะเลยนะครับดู
เมืองจำลอง ถูกต้อง
งานใหญ่นะครับที่ชลบุรีแห่งนี้ เดี๋ยวผมพาท่าน
ยังเหลือ
ไปชมบรรยากาศที่
ครับ
เขามาออกร้านกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะต้องถ่ายแบบเร็วๆ เพราะว่ามีประชาชน และก็มีร้านรวงมาเยอะมากทีเดียวเลยนะครับ จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ท่านดูนะครับ นี่ฝั่งซ้ายก็เป็น เต็นท์และฝั่งขวานี่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรีก็มีกิจกรรมเกมไทยกิจกรรมวาดภาพ กระทรวงวัฒนธรรมนี่วัฒนธรรมสร้างสุข
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
ความสุขเกิดขึ้นได้ที่วัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มแห่งความสุข มาดูนะครับผมจะพาท่านเร็วๆกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ยาวๆเลยนะครับคนเยอะมากผมมาสายแล้วยังเยอะ ตอนนี้ 11 โมงยังมีคนเยอะอยู่เลยนะครับดู ตรงนี้ก็ วันเด็กแห่งชาติ นี่เห็นไหมครับ
นิชกรพารากูล
เด็กๆกับผู้ใหญ่มากันเต็มเลยนะครับ วันเด็กแห่งชาติ มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างระหว่าง
โอเค หนึ่ง สองสามไม่มี
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
ครับ เราจับไปเรื่อยๆนะครับ
สำนักงานเสริมการเรียนรู้จังหวัดชลบุรี
ต่อไปจากโรงเรียนอนุบาลวัดอู่
ครับท่านดู
เด็กหญิงค่ะ
ชลบุรีงานใหญ่นะครับ
คงน้อย
ฝั่งซ้าย
ภัทรดาคงน้อย
ก็เป็นทหารนำรถยนต์มานะครับ
อยู่ อยู่ทางโน้น
เห็นไหมปืนใหญ่โอ้โหชลบุรีเรา สุดยอดเลยนะครับ นี่ ปืนแล้วนี่ก็ ผู้พิ
ต่อไป
ทักษ์
รางวัลเล็กนะครับสลับโล
เขตแดนเมืองไทยนะครับดูขบวนยานพาหนะนี้สำหรับเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เพื่อจัดแสดงงานวันเด็กนะครับ
หมอนต่างประเทศ
โอ้ไม่ใช่ไป
นะครับ
เดินอะไรนะครับ
จากอเมริกานะครับ
ดูนะครับดูสิครับว่ามี รถถังครับรถถังโอ้โห
กี้
ตอนมาคนมองอาจจะตกใจนะครับ นี่ งานวันเด็กแห่งชาติกองทัพบก นี่คือครับงานวันเด็กแห่งชาติกองทัพบกเห็นไหมครับ อย่างนี้ต้องได้นั่งเลยได้เป็นนายพล นี่นะครับคนเยอะมากเดี๋ยวผมไปดูแบบรวดเร็วเพราะว่า นี่ก็ออกร้านนะครับมาขายปืน นี่ก็ทรูมาจำหน่ายตรงนี้ว่างนะครับ หรือว่าเขาเก็บร้านโอ้นี่เก็บร้านไปแล้วนะครับนี่กำลังเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาช้ามากเลย ตรงนี้ก็เก็บร้านแล้วนะครับผมมาช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ แค่ดูบรรยากาศก็พอแล้ว ฝั่งซ้ายนี่ครับโอ้โหท่านดูเด็กบานเลยครับดูสิครับ เด็กเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับวันเด็กวันนี้ แล้วนี่ก็กำลังเก็บ เสียดายนะครับ แต่น่าจะให้ผมถ่ายแล้วค่อยเก็บ มันดันเก็บไปก่อนเลยดูสิ อันนี้อะไรโรงเรียนเมรี่อิมมาคูเล็ต คอนแวนต์มีการเล่นอะไรต่างๆเห็นไหมครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย โรงเรียน เมรี่อิมมาคูเล็ตคอน
สวัสดีค่ะโรงเรียนเมรี่อิมมากุเลตคอนเวนต์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของเรา
แวนต์ สอนดีนะครับโรงเรียนนี้ อันนี้เขาเขียนว่า
บูธของเรามีกิจกรรมเดินให้เล่นมากมาย
แจกฟรีอาหารเดี๋ยวไปดู
ขอเชิญทุกท่านเข้าชม
ร้านที่เขาแจกของกินกันดีกว่าโอ้โห
ได้เลย นะคะ
เราไปดูนะครับผู้ที่ใจบุญสุนันทาและเพื่อนร้านทองอนันต์บ้านบึงปลาป่นที่แจกประจำร้านมดแดงตลาดนัดเกษตร มะละไมซาลอนวีระพรกิติบอก อิเทิร์นปลาป่น นี่นะครับ อิเทิร์นปลาป่นบริษัทอิเทิร์นปลาป่นจำกัดไกลๆนะครับเพราะคนเดินบังอยู่ พระเรือพรสมุทร พระยอ เรืออาหาร วังมุกนะครับเรือนอาหารวังมุก บริษัทชลบุรีโชคถาวร อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับชนวันเด็กแห่งชาติ 13 มกราคมที่ทำการปกครองจังหวัดชลบุรี ดูนะครับผมให้ท่านดู บรรยากาศนะครับ ชลบุรีชอภูลกิจสสมานิต ภาวะสุด ตรงนั้นยังมีนะครับแต่ มันเยอะมากเลยครับมูลนิธิ ชลบุรีมูลนิธิโลกุตระธรรมประทีป หมดแล้วนะครับ ตรงนั้นแจกหมดแล้วนะครับไม่ต้องเดินไปแล้วนะครับ แล้วมาดูอันนี้นี่ดูเด็กๆ ดูเด็กๆนะครับเด็กๆโอ้โห มันเลยนะครับมันเลย โอ้ เก่งมากเลยนะครับดู อันนี้ก็แจกของนะครับที่ สุริยาคุณมาศบริษัทอภรรังสรรค์ร้านป้ายปริ้นพลัส เดี๋ยวได้รอบเลยนะครับดูปริศนาคำทาย อันนี้โจ๊กครับโจ๊กโจ๊กโจ๊ก ไปดูไดโนเสาร์เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะครับ อันนี้เด็กกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว เห็นไหมครับ วันเด็กนะครับวันนี้วันที่ 13 มกราคม 2567 ไปดูไดโนเสาร์ดีกว่านะครับ ภาษาฝรั่งเรียกว่าไดโนเสาร์ อันนี้วิทยาลัยเทคนิคบางแสน ยกระดับการศึกษาสร้างงานสร้างอาชีพ เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาเช้าๆนะครับ เพราะงั้นก็จะได้ ไปเลยไปดูไดโนเสาร์ เหมือนมากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน เพราะว่า ไม่ได้เขียนว่ามาจากไหนแต่เห็น Dinosaur Kingdom ดูสิครับท่านดู เห็นไหมครับเหมือนจริงมากเลยท่านดูสร้างสวยงามเลย อันนี้คาดว่ามาจากสวนนงนุชนะครับ เพราะว่า ที่ไหนก็ไม่มีนะครับดูเหมือนมากเลยครับ ดูขาหน้าติดเดียวนะครับดู มันเป็นโรคขาลีบมั้งครับผมว่านะครับ ไม่ประสานงานไม่นี่กันเลยไม่สัมพันธ์กันเลย นี่อันนี้คอยาวมากเลยครับ มาดูเหมือนมากเลยนะครับทุกท่าน นี่ดูตัวนี้อูน่ากลัว ผมว่านะมาจาก สวนนงนุชแน่เลย แล้วตัวนี้สวยเลยครับตัวนี้สวย เห็นไหมครับลายสวย แต่มันทำจินตนาการเก่งมากนะครับ นี่คือบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่จังหวัด ชลบุรีหน้าเทศบาลเมือง นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมทิ้งท้ายเพราะว่าอันนี้ก็คือน่าจะหมดแล้ว ที่ไดโนเสาร์เอาเราเดินไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ จะได้ดูอะไรสวยๆ มีอีกนิดนึงอีกนิดนึง ผมเดินครบ 360 องศา วันเด็กแห่งชาติหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน สถานประกอบการในจังหวัดชลบุรีมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยบริษัท ชินแพคประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีดูประชาชน มากเลยนะครับ เยาวชนก้าวหน้าอุตสาหกรรมก้าวไกลร่วมกันใส่ใจความปลอดภัยยั่งยืน ท่านดูสิเต็นท์นี้คนเยอะมากเลยครับ โอ้แจกกันน่าดู ชมรม To Be Number One TBKK บริษัท TBKK ประเทศไทยนะครับ นี่วันเด็กแห่งชาติ โอ้โห คนเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวขอข้าม ผมเดินรอบเลยนะครับที่นี่ อันนี้สำนักงานเหล่ากาชาดนะครับ เหล่ากาชาดแจกของกันน่าดูครับ
ขอให้ท่านที่สอนว่า
ดูนะครับจุดรับบริจาคอวัยวะดวงตา และดูสาวๆสวยๆมายืน แจกของ นี่นะครับ เหล่ากาชาดก็มา การแสดงความจำนง จะเอาอวัยวะมาไว้ท่านดูนะครับคนนี้สวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ ผมมาถึงเวทีอีกรอบหนึ่งแล้วครับ วันเด็กแห่งชาติงานฉลองวันเด็กแห่งชาติกำลัง มีงานอยู่บนเวทีนะครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเสียงอึกทึกมากครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ